ขณะนี้เป็นเวลา3 ทุ่มกว่าๆ ดูชายหลบนอนสิคะ <laughs> น่ารักไหม <laughs> นอน คือถ้าเปิดเข้าไปอาจจะผงกหัว ดูนอนดิคะ ประตู คือประตูเนี่ย สำหรับเดินเข้าออกเวลาไปฉี่ไปอึตอนกลางคืน แต่หากว่าเขาฉี่อึเสร็จแล้วเนี่ย บางคืนก็จะไม่ออกจากมุ้งเลยนะคะ ก็คือจะอยู่แต่ในเนี้ย กลิ้งไปกลิ้งมา ก็กินน้ำ เนี่ยอย่าคิดว่าไม่ได้ยินนะคะ รู้ว่าแม่นินทาอยู่ แต่ว่าทำเป็นนอนเฉยนะคะ เขาจะไม่ยุ่งกับใครวันๆนึงอยู่แต่ในบ้านเนี่ย ใส่ถุงเท้าสีขาว ก็น่ารักค่ะ กลางวันแม่อ้อมก็ให้กินเปิ้ลไป เดี๋ยวดูนะว่าถ้าเปิดมุ้งไปจะ แม่อ้อมเอามือสอดเข้าไปแล้วกันค่ะ หมานอนค่ะ หมานอน กลัวยุงกัดลูกนะไม่ได้นะแม่อ้อมมากลัวยุงกัดลูก เนี่ยค่ะ น่ารักไหมล่ะคะหมา ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะรู้เนี่ย ไม่ใช่ไม่รู้นะ ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ เขาก็น่ารักของเขาอะฝนน่ะ ทำเสียง เดี๋ยวปิดมุ้งก่อนค่ะ เดี๋ยวยุงกัดลูกชาย ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมอะค่ะ ไม่ได้เลย ลูกเนี่ย คืออันนี้แม่อ้อมเพิ่งเปลี่ยนแหละ มันก็เลยจะสวยหน่อยนึง เพราะว่า คือหลังนึงเนี่ย มันประมาณ30 40 บาท หรือ50กว่าบาทนั่นแหละ รวมส่งด้วยนะคะ แล้วก็มันจะได้สองชุด ก็คือก็แม่อ้อมก็จะตัดครึ่งหนึ่งพอดีพอดีประตูไง แล้วก็ ฝนก็จะใช้ไปเรื่อยๆ แม่อ้อมก็จะแกะในส่วนที่ไม่ได้ใช้ แล้วก็เอามาตอกทำสำหรับด้านล่างปิดด้วย ไม่งั้นมันจะปิดไม่สนิท แต่เนี่ยแม่อ้อมว่าจะตอกใหม่อีกตัวหนึ่งหรือว่าจะสลับยังไม่ได้ตอกเลย เพราะว่ามันต้องคอยดูค่ะ ฝนก็บางทีก็ตี 3ตี 4ก็ออกไปฉี่ก็มี แล้วแต่บางวันเขา แล้วแต่อารมณ์เขานี่ยังไม่ฉี่เลยนะเนี่ย กินข้าวตั้งแต่กี่โมงยังไม่ฉี่เลย แต่ว่าไอ้อาหารตัวนี้แม่อ้อมว่ามัน กินแล้วเราฝนท้องแบบ ไม่ค่อยอึแล้วอึมันก็เป็นร่วนๆน่ะ แต่แม่อ้อมยังไม่ได้คุยกับหมอ เพราะว่า คือแม่อ้อมดูแล้วล่ะค่ะว่าหลบฝนยังมีแผล คือแผลมีขึ้นที่คอละตอนเนี้ย คือหลบฝนไม่น่าจะแพ้อาหารนะ แม่อ้อมไม่แน่ใจนะน่าจะแพ้สิ่งแวดล้อม เพราะว่า คือหมอบอกว่าถ้าหากว่ากินอาหารแล้วยังเป็นอยู่แสดงว่าหลบฝนแพ้สิ่งแวดล้อมอันนี้ที่หมอบอกนะคะแต่ว่าเดี๋ยวแม่อ้อมต้องรอหมอมาวินิจฉัยหลบฝนอีกทีหมอก็จะมาวันที่29เนี่ยนอนสบายใจพัดลมจ่อ2ตัวต้องเอาหัวไป <laughs> พัดลมมันต้องสาบตัวคนเดียวคือ มันร้อนอะแต่ตรงนี้อากาศมันก็ถ่ายเทนะคะ เนี่ยนี่ท้องฟ้านี่เมื่อก่อนเขาจะนอนตรงนี้ เมื่อก่อนจะนอนตรงนี้ให้หน้าฝนก็แม่อ้อมก็ไม่ให้นอนแล้วเพราะว่า แต่ตั้งแต่หลบฝนย้ายไปอยู่ข้างในหลบฝนก็ไม่ออกมาข้างนอกแล้วล่ะค่ะคงไม่ออกแล้วเพราะว่าตรงนี้มัน แมลงสาบก็เยอะแล้วก็ฝนด้วยอะไรด้วยสารพัด ขี้เกียจย้ายค่ะแล้วเขาก็นอนติดกรงด้วยตอนนี้คืออยู่ในกรงตลอดเลยคือจะไม่ออกมานอนที่พื้นข้างนอกเลยจะอยู่แต่ข้างในอย่างเดียว ไม่มีการออกมาข้างนอกเลยคือเพราะว่า เหมือนมันนอนสบายแล้วค่ะเพราะพื้นมันก็เย็นเป็นปูน มันเป็นกระเบื้อง แผ่นกระเบื้องหนาแม่อ้อมสั่งตัด ชุดหนึ่งแผ่นหนึ่งตัดได้2ชุด และอย่างทำความสะอาดง่ายซื้อแผ่นไม้มาก็ถูกโกงค่ะทำผิดมาแล้วก็ไม่รับผิดชอบแม่ค้าทิ้งของแม่อ้อมเลยก็ไม่เป็นไรแม่อ้อมก็พอดีซื้อเป็นกระเบื้องมาให้หนาหน่อยนึง ความมิลมันค่อนรู้สึกจะ10 มิลมั้งคะตัดได้2ชุดถ้าชุดนี้พังแม่อ้อมก็มีอีกชุดหนึ่งอยู่ไม่เป็นไร ต้องมีสแปร์ไว้ตลอดค่ะหลบฝนทุกอย่างเพราะว่าถ้าหากเวลาเขาชักขึ้นมาเนี่ยอันนี้จะล้างง่ายหน่อยนึงหรือว่าทำความสะอาดง่าย เพราะว่าบางทีอึเขาล้วนใช่ไหมคะแม่อ้อมก็แค่ตักออกแล้วก็เอาผ้าชุบน้ำถูพื้นแล้วก็ถูเขาก็จะเข้าห้องได้เลยแต่ถ้าหลบฝนชักหนักก็คือต้องยกล้างอะค่ะมันใช้เวลาเลยอะสักพักหนึ่งกว่าจะแห้งอะ ฝันดีนะคะ FC ทุกๆท่าน แม่อ้อมไม่สามารถเปิดเข้าไปได้อีกนะคะกลัวยุงเข้าไปกัดลูกชายอะค่ะ